สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยบ่ายนะครับ หุ้นไทยบ่ายของวันที่นะครับของวันที่ 26 พฤษภาคม 2566 นะครับสำหรับหุ้นไทยนะครับวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ วันศุกร์นะ ต่อไปก็เป็นวันเสาร์อาทิตย์วันเสาร์อาทิตย์หยุดนะครับ ตลาดหลักทรัพย์นี่จะมีตามธนาคารเปิดนะ หมายถึงว่าถ้าธนาคารเปิดก็คือ มีหุ้นมีตลาดหลักทรัพย์อันนี้แหละครับประมาณนี้นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวัน ทุกๆวันเช่นเดียวกันนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะ มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับประมาณนี้นะครับ เอาเราก็ไปชมที่ครับว่าเรา บ่ายมีอะไรบ้างนะครับ จดเอาทุกตัวนะครับ890นะครับเน้นที่9กับ0นะชนชอบค่อยว่ากันนะครับเด่นบน89012นะครับขอเน้นที่890นะครับ ส่วนวิ่งลูดนะครับ9กับ8นะ9เด่นที่สุดว่างั้นเลยส่วนชุดวินนี่ มันทำไมไม่มี9กับ8แปลกอยู่890มาพิมพ์ผิดเนาะขออภัยด้วย มันต้อง890สิ890นะครับประมาณนี้ ครับใช่นะครับ คู่เจาะ92 29 93 29 94 49 95 9 96 69 02 20 03 30 04 40 05 50 06 60ใช่อยู่ค่ะนี้ ส่วนเด่นเอ้ยไม่ใช่ส่วนรอง รองครับ ส่วนตัวรองก็คือ8นะใครชอบ8ก็จัด8นะครับตามนี้เลย ครับขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณมากๆ หุ้นไทยบ่ายนะครับ890นะ ส่วนเด่นบนก็เหมือนกันนะครับ890หรือว่าใครชอบส่วนทางนี้ก็ได้ในเด่นบน89012เลือกเอา วิ่งรูดเขารูดที่8กับ9นะครับ ชุดวินตามนี้นะครับประมาณนี้ อันนี้ชุดเจาะนะชุดเจาะนะครับ เรามาดูที่ขานี้มันมี step มันมีกี่ step วิ่งรูดตรงนี้นะครับ8 9นะ อันนี้รูดเลขวินนะ อันนี้เลขเจาะนะครับชอบตัวไหนก็จัดไป ประมาณนี้ครับ หุ้นไทยบ่ายพบกันใหม่หุ้นไทยเย็นนะครับ หุ้นไทยเย็นนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีเฮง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 นะครับวันนี้ บ่ายก็มีแค่นี้ สวัสดีครับ